เอาละครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปการสปอย Battle Pass ซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเข้าในวันที่ สิบห้า นี้นะครับผมเนาะสำหรับ Battle Pass ตัวใหม่ก็หลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามันจะมีอยู่เพจหนึ่งที่เราสามารถไปดูได้นะครับเพจนี้น่าจะเป็นเพจผู้พัฒนานะครับผมเนาะแล้วก็มีการนำภาพหลุดอะไรหลุดต่างๆเนี่ยก็ลงกลุ่ม PB ใจเกินร้อยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนน่าจะทราบไปแล้วหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับซึ่งคลิปรีวิว Battle Pass เนี่ยผมจะลงให้ในวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก ตุลานะครับซึ่ง สิบห้า ผมไม่ทันนะครับที่จริงผมต้องรีวิว สิบห้า นะแต่ว่าผมรีวิวไม่ทันเพราะว่าผมเลิกงานดึกนะครับกลับมามันไม่น่าจะทันก็เลยตัดเป็น สิบหก อ่าแต่ไม่แน่ถ้า สิบห้า ทันก็อาจจะเป็น สิบห้า นะครับผมเนาะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปนี้ก่อนเลยละกันนะครับรูปที่ขึ้นอยู่นะตอนนี้คือท่านผู้ชมจะเห็นได้เลยนะครับว่า Battle Pass เอ่อ Battle Pass Battle Pass ซีซั่นที่สิบแปดเนี้ยอ่าตัวละครเนี่ยมันจะเป็นธีมอ่าธีมเครื่องบินนะครับเป็นแบบแนวเครื่องบินเป็นธีมเครื่องบินแบบนักรบเหินเวหาอะไรลมทำนองทำนองนั้นแหละเออนะก็จะมีแดงหนึ่งแล้วก็น้ำเงินหนึ่งนะครับผมเนาะซึ่งถ้าเราซูมไปตรงกลางเราจะเห็นปืน ปืนถาวรแล้วก็มีดนะครับผมเนาะเราจะเห็นปืนถาวรแน่นอนอะว่าปืนกระบอกนั้นก็คือปืน เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับผมเนาะเป็นปืน เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับแต่ว่าเป็นเป็นลายใหม่เท่าที่ดูลายแล้วก็มีความสวยงามนะครับอ่าออกแนวแบบเขาเรียกอะไรออกแนวแบบ ล้ำล้ำสมัยแบบเออแบบยุคอนาคตอะไรเงี้ยคือลายเป็นแนวนั้นแล้วถัดมาก็จะเป็นมีดคู่ในนะครับเป็นมีดคู่ในนะครับผมเนาะซึ่งมีดคู่ในอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ถาวรหรือว่าจะได้เป็นสุ่มอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆปืนอะรู้ละอ่ารู้แล้วว่าเป็นอะไรนะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวเป็นรูปถัดไปแล้วกันนะครับรูปถัดไปก็จะเป็นการรวมอาวุธทั้งหมดนะครับของ Battle Pass นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะซึ่งรูปนี้เราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าก็จะมี เอส เอส สาม เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด มีคิดเก็บเสียงอ่าแล้วก็มีสไนโบล่าสิบสอง ตัวใหม่แล้วก็มีลูกซองแล้วก็มี เอ็ม เค สี่สิบหก นะครับแล้วก็มีโล่เลเวลสองแล้วก็มีคู่ไหนนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับตามตัวอย่างที่ผมให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับผมเอาละครับผมก็วันนี้ เรา จะมาพูดถึงมีดคู่ในกับ เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด ละกันซึ่ง X ไอ เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด เนี่ยซึ่งเราจะได้จาก Battle Pass Season ก่อนอยู่แล้วแต่มีดคู่ในเนี่ยยังไม่มีนะครับซึ่งมีดคู่ในไม่แน่ใจว่าได้ถาวรไหมแต่อาจจะได้เป็นถาวรก็ได้นะครับผมเนาะอ่ะมีดคู่ในก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับผมเนาะคลิกขวาก็จะเป็นการปา นะครับปามีดคู่ในไปนะครับปาได้กี่ครั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ นะจะเป็นการปานะครับผมเนาะส่วนปืน เอ็ก เอ็ม เจ็ด เนี่ยอันเนี้ยดีไหม คุ้มค่าไหมควรค่าแก่การที่เราจะเติมซื้อ Battle Pass ไหมหรือว่ายังไงก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเอาไป test ให้ดูแล้วกันนะครับเผื่อใครลืมไปแล้วว่าหน้าตามเป็นไงวะมันลักษณะยังไงวะอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องบอทกันดีกว่านะครับผมไป โอเคครับเราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเออผมลืมถอดไอเทมปืนโปร่งแสงแต่ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมน่าน่าจะเห็นกันอยู่นะครับส่วนปืน เอ็ก เอ็ม เจ็ด เนี่ยกระสุนจะเริ่มต้นที่ยี่สิบนัดนะครับซึ่งปืนตัวนี้ก็อารมณ์เหมือน เหมือน เอส เอส สาม นั่นแหละเออพี่น้องกันนะครับ เอส เอส สาม กับ เอ็ก เอ็ม เจ็ด นะครับพี่น้องกันแต่ถ้า เอส เอส สาม เนี่ยมันดีเกินไปใครไม่ชอบก็แนะนำเป็น เอ็ก เอ็ม เจ็ด ตัวนี้แต่ว่าตัวเนี้ยมันมันจะนิ่งกว่าแล้วก็มันจะช้ากว่านะ มันจะสู้ เอ็ก เอ็ม เจ็ด ไม่ค่อย เอ็ก เอ็ม เจ็ด มันจะ สู้ เอส เอส สาม ไม่ค่อยได้นะ ถ้าเอาไปยิงในระยะใกล้อ่ะมันสู้ เอส เอส สาม ไม่ได้มันมันยิงไม่ทันปืน เอ็ก เอ็ม เจ็ด เนี่ยมันเหมาะกับระยะกลางนะครับแต่ถ้าใครเล่นเก่งจะไปยิงระยะใกล้ก็ได้แต่อันนี้เราพูดถึงในเชิงทฤษฎีให้ฟังนะครับว่าลักษณะของตัวมันเป็นอย่างนี้นะครับผมเนาะเอ่อ ก็แรงอยู่นะ damage ห่างจาก เอส เอส สาม แค่สองหน่วยนะห่างแค่สองหน่วยนะ เอส เอส สาม ห้าสิบเอ็ด ตัว เอ็ก เอ็ม เจ็ด เนี่ยอยู่ที่สี่สิบเก้านะครับเนี่ยสามนัดสี่นัดตายแล้วเนี่ย เนี่ยสองนัด ถ้าตัวบางๆก็สองนัดอ่ะเออ ถ้าเลือดเยอะหน่อยก็สามนัดนะก็สามนัดอ่ะเดี๋ยวยิงให้ดูนะหนึ่งสองสามนะสามตัวไปสามตัวสามนัดเดี้ยงครับผมสามนัดเดี้ยงนะครับผม เอ็ก เอ็ม เจ็ด ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ส่วนมีดคุไนก็เนี่ยประมาณนี้แหละไม่มีหรอกมีดคุไนมีดคุไนปาได้ หกน่าจะสามครั้งนะ โอเคมีคุณนายปาได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับเอ้ยสามครั้งหรือสี่ครั้งวะสี่ครั้งปาได้สี่ครั้งดิเออเนี่ยมีคุณนายก็จะประมาณนี้ โอเค ปาได้ทั้งหมดแปดครั้งแปดครั้ง ปาได้สี่ครั้งแปดชิ้นเออเอาเออลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับมีดคูไนนะครับผมเนาะก็ต้องรอดู Battle Pass อีก <coughs> โอ้ย เดี๋ยวก็ต้องดูรอดู Battle Pass ทีหนึ่งนะครับผมซึ่งผมจะรีวิวในวันที่สิบหกนะครับผมสามารถรอดูคลิปผมได้เลยนะครับผมเนาะเอา เดี๋ยวเราเอาปืนเข้าไปเล่นกันในห้องกันดีกว่านะครับเซิร์ฟที่เราเล่นก็เป็นเซิร์ฟเจ็ดนะครับผมพอเซิร์ฟสองเดี๋ยวมันยิงไม่ทันมันจะไม่ได้กินชาวบ้านเขากับผมไป อยู่กันที่โหมด Free for All ก็แล้วกัน Deathmatch ธรรมดาเขาไม่เล่นกัน คนมันน้อยอ่ะมัน เล่นกันสี่คนห้าคน โดน <laughs> ขอเอาทีละนัดทีละนัด ปืนเราแรงอยู่ครับขอแค่เรายิงโดนแค่นั้นเอง
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
โอ้ ดีโดนหัวว่ะ หลบสิครับ เดี๋ยวก็ตายเอาหรอ
Chain killer.
หืมหนีเสือป่าจระเข้หนู ถอยไป โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย เออโดนสักที ทันไม่ทัน อยู่ตรงนี้เหรอไอ้หนู เรียบร้อยพอดี <laughs> พอดีว่ะ โอ้ยกระสุนหมดพอดี โอ้ยเหลือหน่อยนึง <laughs> ใจเอกกันพอดีอะเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใกล้กันซะด้วย อุ้ยอยู่ไหนวะ อืมนึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว
Triple kill.
แต่คนในคนข้างหน้า
Headshot. Chain killer.
อุ้ยอื้อหือเหลือเยอะเหลือหน่อยนึง ถ้า เอส เอส สาม มันดีดไปก็ เอ็ก เอ็ม เจ็ด ได้นะ มันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับผมเนาะ แต่ว่ามัน จะไม่ใช่สายบู๊ซะทีเดียว เอ็ก เอ็ม เจ็ด อ่ะ คุมง่ายด้วยนะ เออ ถ้าใครไม่ชอบดีดอ่ะ ใส่คุมสี่เอา คุมง่ายเลย เอ็ก เอ็ม เจ็ด
Chain killer.
อยู่ข้างบนไหนเนาะ ออกไปไหนแล้ววะ โดน อ่ะระเบิดไป เผื่อย้อนกลับมาอุ้ยโดนหลุยเอ้ยโดนหลุยโดนไหลร้อยเฮ้ย อุ้ย นัดเดียวจอดมีอยู่จริงนะ เหลือหกนัดเดี๋ยวเพิ่งมานะเติมก่อน โอเคเรียบร้อยเขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเรา เนี่ยมันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด อะได้อยู่ เล่นง่ายนะ แต่เล่นระยะไกลหน่อย เออดีมากพกยิงไป กดไม่ได้กับพกยิงไป ไม่ได้จำกัดไม่ได้จำกัด เอ้าจะไม่ตาย แทงไปทีนึงไม่ตายว่ะ นี่นี่เสือปลาจระเข้อะ ขอสมมติพอดีเลยขอสมมติ เผื่อมีคนวิ่งย้อนมาปาระเบิดไป มาต่อกันที่ด่านลักวิวนะ เขาก็ไม่เล่นด่านอื่นกันบ้างเหรอเมื่อไหร่ก็เล่นกันลักวิวเนี่ย เขาไม่เบื่อบ้างเหรอ ผมเองยังเบื่อเลย อ๋ออะไรนัดนึงอ๋ออะไรนัดนึงอ๋อตายเอาตาย อย่าโผล่มานะพี่ยิงตายนะพี่ยิงตายนะ เออพี่ยิงตายนะปืนพี่ damage มันแรงไงน้อง หรือจะวัดได้หมดนะได้หมดนะ ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย โอเคเพื่อนจัดการ โอเคเรียบร้อย สามต่อสามสามต่อสาม อย่าระเบิดสูตรนะกลัวระเบิดสูตร มีสิทธิ์ที่จะเดินเอ้ยมีสิทธิ์ที่จะเดิน อาจจะลงแท่น เยอะเยอะเยอะ โอเคได้คนหนึ่ง เยอะมากเลยนะเกือบตายผมอะ ดีนะหลบไปก่อน โดดมาก็ได้นะแท่นอะ ผมดักอยู่ โดดมาเลยผมสอยเลย หายว่ะหายเรียบร้อย เฮ้ย
Helmet protection.
ลุยเพื่อน เออ
Helmet protection.
เชี่ยเหลือหน่อยหนึ่งยิงไม่โดนใช่ไหม ดักที่เดิมเลยไม่รู้ไม่รู้จะไปเล่นตรงไหนละไอ้ เอ็ก เอ็ม เจ็ด นี่นะ ถ้าไม่ใช่ทางแท่น A ก็ไม่รู้จะเล่นตรงไหนละ มาเลย อ๋อออเปร่าปืนที่แรงนะน้อง <laughs> เกือบตายอ่ะ <laughs> โอเคหมด สามแยกหรือเปล่าสามแยกหรือเปล่า สามแยกสามแยก เอ้าไอ้เชี่ยหายไปไหนวะ เราก็เล่นกันจุดเดิมเนี่ยแหละ เพื่อนเราดันเอเปล่าดันเอเปล่า ยาวมีไหม เฮ้ยยาวไม่มีใครดักเลยเหรอ อ๋ออ๋อโอเค ต้องดักต้องดัก มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่า อ๋อโดนพอดีว่ะ <laughs> มาถอยมาเลยเพื่อนถอยมาถอยมาไม่ไหวถอยมาเดี๋ยวดักให้ มีสิทธิ์ที่ยาวจะมา อือเหลือหน่อยเนี่ยเหลือหน่อย เหลือกระปึงนึงเหลือกระปึงนึงเติมได้แล้ว โดดมาก็ได้นะจะได้ยิงทีเดียวเลย โอเคเรียบร้อย ลงมาเปล่าลงมาเปล่า ตายยังจ๊ะ เฮ้ยไม่มาเวลาหมดนะโว้ย เข้าบีเปล่าเข้าบีเปล่า มีสิทธิ์ที่จะวาง เรียบร้อยพอดีเลยว่ะปืนพี่มันแรงไงน้อง อ้าว มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่าเปลี่ยนส่วนกันเปลี่ยนส่วนกัน เผื่อมันจู่โจมแบบพิเศษจะได้ยิงทัน อืม เฮ้ย โอ้โหยิงไม่ทันเหลือกระปึ๋งหนึ่งใช่ไหม
Protection.
เออ
Blue team win.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย